Oh, oh, oh,
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำไก่ใต้น้ำกันนะคะ
oh, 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 oh,
วัตถุดิบที่ต้องเตรียมวันนี้เราใช้เป็นไก่
oh, oh, oh,
ไทยนะคะ แล้วก็ไก่บ้านด้วยนะคะ เอาแบบเหนียวๆแล้วก็แบบไม่เหนียวผสมกัน
oh, oh, oh.
แล้วก็ตับ นะคะกึ๋นนะคะ
Can I call you baby?
ใส่ลงไปในหม้อแบบ
Can you be my friend?
นี้เลยนะคะ ใช้ใบมะกรูดตะไคร้
Can you be my lover up until the very end?
ข่านะคะ แล้วตำ เครื่องนะคะ ในเครื่องที่เราไปโขลกใช้
Let me show your love, oh, I don't pretend.
เครื่องปั่นเนี่ยก็จะมีพริกจินดาแดงนะคะ แล้วก็พริกจินดา แห้งนะคะ
Stick by my side even the world is giving in.
หอมแดงนะ คะ ตามด้วยใส่ขมิ้นลงไปเลยอย่างนี้นะคะ
Oh, don't,
น้ำปลาร้านะคะ
don't you worry.
ปรุงรสตามที่ชอบนะคะตั้งน้ำ
I'll be there
ทำตาม ที่
whenever you want me.
ในวิดีโอ เลยนะคะ
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้สุก
'Cause it's only you, nobody knew I put you first.
แล้วนะคะ เราก็ใส่ ต้นหอม เข้าไปเลย ชิม จะบอกว่าอร่อยมากเลย
It's for you, girl.
ค่ะ